สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าเท่าที่รู้นะครับ ก็หายไปนานพอสมควรนะครับ พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกลับมาแล้วนะครับ ก็จะทยอยหาเรื่องเล่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 100 กว่าคนนะครับ ที่ยังคงกด Subscribe กดติดตามกันอยู่ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับ เอาละครับ มาพูดถึงเรื่องเล่าในวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมสั้นๆนะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 20 ปีก่อนครับ ที่ผมนะครับหามาให้เพื่อนๆฟังครับ เรื่องราวโศกนาฏกรรมรถบรรทุกระเบิดที่ทุ่งมะพร้าวเท่าที่ผมรู้นะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2534 ครับ ขบวนรถบรรทุกเนี่ยซึ่งประกอบด้วยรถ 10 ล้อ 1 คัน รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ 1 คัน และรถตำรวจทางหลวงนำหน้าขบวนอีก 1 คันครับ เดินทางจากจังหวัดภูเก็ตเป้าหมายนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรีโดยผ่านเส้นทางกรุงเทพมหานครครับ แต่แล้วนะครับเมื่อขบวนนะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณ 3 แยกตลาดทุ่งมะพร้าวครับหน้าสถานีอนามัยทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองครับจังหวัดพังงาซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณทางโค้งพอดีครับรถบรรทุก 10 ล้อนะครับได้เกิดเสียหลักพลิกคว่ำครับทำให้แก๊ปไฟฟ้าซึ่งบรรจุมานะครับในลังไม้เนี่ยตกกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มถนนสองข้างทางเลยครับ ชาวบ้านทุ่งมะพร้าวนะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็มี 10 กว่าคนนะครับแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์นะครับได้กูกันเข้ามาเก็บแก๊ปไฟฟ้าครับโดยไม่ยอมฟังคำห้ามปรามของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับที่นำขบวนมาว่าเฮ้ยมันอันตรายนะอาจเกิดการระเบิดได้ นอกจากนี้ครับยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ครับของสภ.ท้ายเหมืองนะครับที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็เข้ามาช่วยห้ามปรามฝูงชนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลครับเพราะว่าคนก็มามากเข้ามากเข้าครับสุดท้ายเนี่ยนำไปสู่เหตุการณ์ชุลมุนของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านครับระหว่างนั้นเนี่ยครับก็ยังมีรถที่สัญจรไปมาครับที่ต้องมาจอดติดรอให้ยกรถที่พลิกคว่ำเนี่ยขวางถนนเนี่ยออกไปก่อน ก็มีรถบขส.ครับจากภูเก็ตที่กำลังจะเข้ากรุงเทพด้วยที่มีผู้โดยสารนะครับอยู่เต็มคันรถครับรถ2แถว 4-5 คัน และจักรยานยนต์อีก 50 คันครับ ซึ่งเหตุการณ์ชุลมุนของชาวบ้านที่แย่งแก๊ปไฟฟ้านะครับผ่านไปได้ประมาณแล้ว 1 ชั่วโมงครับจนกระทั่งเวลาประมาณ 6:30 นนะครับเป็นเวลาโพเพแล้วตำรวจนะครับก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อะไรได้อีกต่อไปแล้วครับเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยจำนวนมากแล้ว แล้วก็ในกลุ่มที่มาแย่งเก็บแก๊ปไฟฟ้านะครับก็มีจำนวนหนึ่งครับที่เอาเหล็กนะครับมางัดตู้คอนเทนเนอร์ครับที่บรรจุแก๊ปไฟฟ้า แต่ระหว่างที่งัดไปงัดมานะครับทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงระเบิดตุ้มดังสนั่นหวั่นไหวเปลวเพลิงลุกไหม้สลับกับเสียงระเบิดของแก๊สไฟฟ้าที่ตกเกลื่อนกลาดเต็มถนนนั่นแหละครับและรัศมีระเบิดนะครับแผ่กว้างถึง 1 กิโลเมตรครับอาคารโดยรอบบริเวณนะครับเจอแรงระเบิดเกิดการพังยับเยินทั้งโรงเรียนทุ่งมะพร้าวบ้านเรือนสถานีอนามัยศาลาอเนกประสงค์แรงระเบิดนะครับทำให้ถนนบริเวณที่ระเบิดเนี่ยเป็นหลุมยักษ์ลึกถึง 4 เมตรครับถนนเนี่ยถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงครับไม่สามารถสัญจรไปไหนมาไหนได้แรงระเบิดเนี่ยทำให้ ชาวบ้านที่มามุงเก็บแก๊สไฟฟ้านะครับตายทันทีเลย 60 ราย สภาพศพนั้นแหลกเหลว ชิ้นส่วนอวัยวะกระจัดกระจายเต็มท้องถนนอย่างน่าสยดสยองเลยล่ะครับ รถบขส.ที่จอดติดอยู่ก็พังยับเยิน ผู้โดยสารทั้งหมดตายคารถครับ บางคนที่อยู่ห่างออกมาหน่อย ก็เกิดไฟลุกไหม้ท่วมตัววิ่งหนีครับ แต่ว่าในมือเนี่ยก็ยังถือแก๊ปไฟฟ้าอยู่ในมือครับ จึงเกิดการระเบิดเป็นลูกโซ่มือขาดแขนขาดล้มลงเสียชีวิตครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกในเวลาต่อมาอีกจำนวนหนึ่งครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับรวมแล้วมากกว่า 100 รายครับ และยังบาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาลอีก 60 ราย ตำรวจสภ.ท้ายเหมืองนะครับพร้อมกับรถบรรเทาสาธารณภัยของมูลนิธิต่างๆนะแห่กันมาอย่างที่เกิดเหตุ เมื่อเห็นสภาพแล้วจึงได้แจ้งขอกำลังเสริมในทันที เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและผู้บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งและยังต้องเรียกตำรวจตระเวนชายแดนของจังหวัดนครศรีธรรมราชมาช่วยกู้ซากรถด้วย เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการระเบิดขึ้นมาอีก ซึ่งจากการสืบสวนนะครับคาดว่านะครับสาเหตุของการระเบิดในครั้งนี้เนี่ยมาจากแรงเสียดสีที่ชาวบ้านไปงัดตู้คอนเทนเนอร์ท่อแก๊สไฟฟ้าเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่จุดระเบิดได้ง่ายอยู่แล้ว เพียงแต่มีแรงกระทบหรือประกายไฟจากบุหรี่หรือการอัดกระแทกก็เกิดการระเบิดขึ้นมาได้ หรือชาวบ้านที่กำลังเก็บแก๊สไฟนั้นเขาอาจจะสูบบุหรี่ไปด้วย เลยทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของไทยในครั้งนี้นั่นเองครับแล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วนะครับกับเรื่องเล่าสั้นๆในวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกกันนะครับโดยข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยครับผมไปหามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยดังนั้นในคลิปนี้นะครับหากมันมีข้อผิดพลาดประการใดตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยหรือในวิดีโอเนี่ยมีติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกันนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจผมเป็นการเติมพลังให้กับผมได้สร้างผลงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ